โอเฮาโอกะเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอกะเฮาโอเฮาโอ
ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ สวัสดีครับ กับผมจ่าเอกดรกิติพลบัวทลา ปลัดเทศบาลเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองยโสธร ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวต่างชาติ มาร่วมสืบสานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดยโสธร ซึ่งสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งปีนี้จังหวัดยโสธรกำหนดจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในแต่ละวันจะมีการจัดกิจกรรมเชิญชวนให้ท่านมาเที่ยวงาน อาทิเช่น ในวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม จะเป็นวันเซิง โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาถึงกลางคืน อีกทั้งมีการประกวดกาบเซิงบั้งไฟ การประกวดธิดาบั้งไฟโก้ การประกวดกองเชียร์คณะบั้งไฟ การแสดงแสงสีเสียง พบกับฟรีคอนเสิร์ต แจ๋ม พลอยไพริน รวมถึงการนำบั้งไฟเอ้สวยงาม บั้งไฟโบราณ มาจอดตามแนวถนนแจ้งสนิท ให้ท่านได้มาถ่ายภาพ ส่วนในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เป็นวันแห่ เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวัน จะเป็นวันเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธร เริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นำโดยขบวนมเหสักหลักเมือง ขบวนแห่บั้งไฟสวยงาม ขบวนแห่บั้งไฟโบราณ พร้อมขบวนอื่นๆ หลังพิธีเปิดงานจะเป็นการประกวดขบวนแห่บั้งไฟชิงถ้วยพระราชทาน การประกวดบั้งไฟเอ้สวยงามจากเก้าคุ้มวัด และที่สำคัญวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม จะเป็นวันจุดบั้งไฟ มีการแข่งขันบั้งไฟติดร่มแฟนซี การจุดแข่งขันบั้งไฟขึ้นสูง ที่บริเวณสวนสาธารณะพญาแถน ในปีนี้ทางจังหวัดยโสธร เทศบาลเมืองยโสธร และภาคประชาชนได้ร่วมกันจัดงานอันยิ่งใหญ่ ไม่เหมือนทุกปี จึงอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน แล้วพบกันในวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วมาพอกันด้วยครับเด้อ